รีไฟแนนซ์หรือ Retention เลือกแบบไหนคุ้มกว่า หนึ่งคำถามโลกแตกครับสำหรับคนมีบ้านเนาะนะครับว่าจะเลือกรีไฟแนนซ์กับธนาคารใหม่นะฮะหรือว่าจะเลือกที่จะ Retention หรือขอลดดอกเบี้ยกับธนาคารเดิมเนาะนะครับเลือกแบบไหนคุ้มค่ามากกว่ากันนะครับทีนี้พอมันพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าครับสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องคำนวณเนาะนะครับก็คือในเรื่องของตัวเลขว่าถ้าสมมตินะนะครับจาก rate อัตราดอกเบี้ยเดิมที่คุณจ่ายอยู่ปัจจุบัน ถ้าคุณเลือกที่จะ Retention กับธนาคารเดิม rate อัตราดอกเบี้ยมันถูกลงไปเท่าไหร่นะครับสมมตินะนะครับ rate อัตราดอกเบี้ยที่คุณเสียอยู่ปัจจุบันอาจจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าสมมุติคุณขอลดอัตราดอกเบี้ยนะครับกับธนาคารเดิมอาจจะเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์เนาะนะครับคุณลองคำนวณส่วนต่างดูครับว่าถ้าสมมติ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับระยะเวลา สาม ปี คุณจะเสียดอกเบี้ยรวมๆเท่าไหร่นะครับลองคำนวณเป็นตัวเลขออกมา ทีนี้เปรียบเทียบครับกับการคำนวณของการรีไฟแนนซ์นะครับแต่ว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยนอกเหนือจาก rate อัตราดอกเบี้ยที่มันต่ำลงไปแล้ว มันยังมีในส่วนของตัวค่าดำเนินการด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้นะครับเวลาที่คุณคำนวณการรีไฟแนนซ์เนี่ยนะครับคำนวณส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีนะครับว่าคุณจะเสียดอกเบี้ยรวมๆเท่าไหร่แล้ว อย่าลืมรวมกับในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ค่าจดจำนองนะครับ ค่าอากรแสตมป์ค่าประเมินเนาะ ค่าประกันนะครับ ลองคำนวณตรงนี้มาแล้วเปรียบเทียบ สอง ก้อนนี้ว่าแบบไหนคุ้มค่ามากกว่ากันนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับ หลาย ๆ ธนาคารเนี่ยนะครับ ค่าดำเนินการต่างๆ ตรงนี้เขาก็ฟรีให้นะในส่วนของตัวค่าจดจำนองนะครับ ค่าอากรแสตมป์ค่าประเมิน ซึ่งหากใครอยากเจอโปรโมชั่นดีๆ คุณสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ lumpsum เลยครับ